อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเทคนิคในการขึ้นรูปซาลาเปามาฝากกันค่ะ รูปทรงของซาลาเปาที่คนไทยรู้จักในยุคแรกๆ จะมีทรงกลม ตรงกลางมีจุดสีแดง มักเป็นซาลาเปาไส้หวาน และซาลาเปาทรงกลม จับจีบตรงกลาง ด้านในเป็นหมูสับ โดยการขึ้นรูปของซาลาเปานับว่าเป็นจุดขายของแต่ละร้านเพื่อสร้างความแตกต่าง ซึ่งในปัจจุบันรูปแบบของซาลาเปาจะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของร้าน หรือบอกถึงไส้ต่างๆ ที่ใส่ลงไป อย่างเช่นซาลาเปาไส้หมูขึ้นรูปเป็นทรงหมู หรือแม้แต่ซาลาเปาขึ้นรูปเป็นทรงผลไม้ เพื่อบ่งบอกความเป็นสิริมงคล เช่นซาลาเปารูปส้ม เป็นต้นค่ะ เทคนิคการทำซาลาเปาและขึ้นรูปซาลาเปาเป็นทรงหมู การทำแป้งซาลาเปาเพื่อให้สามารถขึ้นรูปซาลาเปาได้สวยนั้น เราควรเลือกแป้งที่มีคุณภาพ ที่ให้สีของแป้งขาวและมีเนื้อนุ่มละเอียด วันนี้เราใช้แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ตามด้วยผงฟู ยีสต์แห้งสำเร็จรูปชนิดจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย จากนั้นเปิดเครื่องตีของแห้งให้เข้ากัน ในขั้นตอนนี้จะเป็นการกระจายส่วนผสมให้เข้ากัน ซึ่งจะช่วยให้ซาลาเปานึ่งสุกแล้วไม่เกิดจุดสีน้ำตาลขึ้นบนตัวแป้ง ใส่น้ำและใส่เนยขาว ตีต่อจนเนื้อเนียนนานประมาณ 12-15 นาที ปิดเครื่องค่ะ แบ่งโดน้ำหนัก 200 กรัม ผสมสีผสมอาหารสีชมพู นวดจนเป็นเนื้อเดียวกัน เตรียมไว้เป็นก้อนโดสีชมพู นำก้อนโดมาชั่งน้ำหนักก้อนละ 40 กรัม คลึงเป็นก้อนกลม การคลึงก้อนโดจากช่วยทำให้แป้งมีลักษณะที่เนียน เมื่อนำไปขึ้นรูปเป็นรูปทรงต่างๆ จะได้รูปทรงที่สวย และเมื่อนึ่งสุกแป้งจะดูเนียนสวยค่ะ จากนั้นรีดเป็นแผ่นกลม ริมแป้งบางและตรงกลางแป้งหนา ตักหมูสับปริมาณ 30 กรัมลงตรงกลาง บีบตะเข็บแป้งให้สนิท วางลงบนกระดาษรองซาลาเปา ตัดก้อนโดสีชมพู 10 กรัม ใช้ไข่ขาวทาตรงกลางชิ้นซาลาเปาที่ห่อไส้ นำก้อนแป้งสีชมพูที่ปั้นทรงรี ติดลงตรงกลาง ใช้ด้ามตะเกียบกดเป็นรู2รู ตรงกลางจะเป็นจมูกของหมู ตัดแป้งสีชมพูอีก 10 กรัม แบ่งครึ่ง กดแป้งเป็นทรงสามเหลี่ยม ใช้ไข่ขาวทาบริเวณข้างซาลาเปาบางๆ จากนั้นติดด้วยแป้งสีชมพูที่กดเป็นทรงสามเหลี่ยมไว้เป็นหูหมู พักจนขึ้นเป็น2เท่า เรียงซาลาเปาไส้ครีมลงในลังถึง นึ่งโดยใช้ไฟแรงนานประมาณ 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุก จัดซาลาเปาใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซาลาเปาเนื้อนุ่มทรงสวยแล้วล่ะค่ะ รู้เทคนิคแบบนี้แล้วอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมาย ได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM